สวัสดีครับ มาจากสภ.ไหนครับ มาจากสภ.ไหน
โอ้ยน้าครับบ่บ่อยหัวออกแน่สูงกันดี มาจากโกสุมครับผม
สภ.กสุมพิสัยเนี่ย
ครับผมบ่ได้ไปไหนมาเบิ่งดูแลความสงบว่าผู้ใหญ่บ้านสิแลนมื้อนี้นะครับย่านเป็นลมเป็นแรง
เดี๋ยว อยู่น้ำบาน้ำไรคือบ่มีหยัง
อะไรบ่มีครับบ่มีครับ
เป็นหยังคือออก
ตำรวจบ้านครับตำรวจบ้าน
มาตรวจยัง ฮะ มาตรวจยัง
โอ้
จะละ
จับคนต่างด้าวบ่เอกสารก็เฮ็ดถูกต้องเลยเด้
ใช่ล่ะไผต่างดาวล่ะต่างดาวบ่เนี่ยสบายดีจะมาแต่ใส่ได้มาแต่ทางไหนเนี่ย เอกสารมีบ่เอกสาร
มีเบิร์ดตอนนี้เป็นลูกพอแล้ว
มีเบิดเนาะ โอเคเลย <laughs> ปาดไปยูทูบไปคือหลายแถบาทเนี่ย เอาพักกันไทยพี่น้องพักกันไทย ปาดโมเมสเตชันเข้ามา
ตำรวจมาทายหยัง
อันตำรวจเนี่ยมาดูแลความสงบ ดูแลความเรียบร้อย
เอาหมูนี้มันบ่สงบจะมาหยัง
เอาบ่สงบติเอาหนีก่อนสนะไปก่อนเด้อ
บ่สงบ
มันได้วุ่นวายติ เอาเปลี่ยนไหมสนะเป็นดูแลความวุ่นวายสั่น เคลียร์พื้นที่มันสิแล่นถอยออกไป ถอย ฟังเจ้าหน้าที่นะ ฟังเจ้าหน้าที่นะขอเป็นตำรวจธรรมดาเด้อ ตำรวจบ้าน ตำรวจบ้าน
บ่เต็มยศครับมันคือบ่เต็มยศ
เทปใช้เครื่องท่อนเพิ่นว่าคุมงานเพิ่นเครื่องท่อนก็ได้เพิ่นว่าแบบอยู่เฮียนเลยเพิ่นว่าแบบเครื่องท่อนเลยเพิ่นว่านะ
เจตนารมณ์ในการ เมื่อคืนเราคุยกับพี่น้องว่า
บ่แอนบ่ได้บ่ครับ
ร่างกาย
ฮะ มันเป็นน้ำส่งส่งครับส่งครับส่งว่าไปครับ
ผู้ใดใส่ดอกเป็นจังซี่แม่นบ่
ครับแม่นครับเป็นจังซี่ล่ะครับ ขนาดครับ
จัดระเบียบด้วยครับ
ครับ
การเรียนเวียนขวาก็คือทำบุญ อีกแบบนึงครับ อันนี้
เอาสรุปแล้ว15รอบแม่นบ่ครับเนี่ย
15 รอบครับ
เดี๋ยวผมจะดูแลความปลอดภัยให้นะครับเด้อ
ต้องแล่นน้ำเด้แล่นน้ำคนดูแลความปลอดภัยน้ำคน
ฮะ ถือกล่องแล้วน้ำคนเนี่ย
แม่น 15 รอบ
เว้ย เอาสิผมขับสพเขานะครับเด้อ
กันมา เอากันท่านที่ว่าดูแลความปลอดภัยอย่างเนาะ
เอาสิผมขับสพครับ
เบิ่งนี่ เอาใช่ล่ะพี่น้องยูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์ทุกช่องครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อย่าพอมาไกลก็ได้ดอก
อย่าเข้าใกล้ดาราอย่าเข้าใกล้ดารา
เพราะว่าสิโอแห้งอยู่ มือนี้พอดีนะครับ จะเข้ามาแสดงความยินดีกับ หนึ่ง
เออยังไงวะเนี่ย
โอ้โอ้ขอใส่ตัวละครตีมา
เอาโทรโข่งเลยเนี่ยพยาบาลเพิ่นมักไม่อยู่แล้ว
ฮูจักแต่ว่าฮูจักแต่ว่าเอาสวัสดีอีกรอบนึงครับสวัสดีทุกช่องยูทูบเบอร์ของเฮาทุกโซเชียลทุกช่องนะครับมื้อนี้นะครับผมผู้ใหญ่บ้านสายจวดครับถือว่าพาทีมงานเฮา <laughs> มื้อนี้มาฉลอง1 ล้านวิวของเพลง
อย่าเข้ามาใกล้นะครับอย่าเข้ามาใกล้นะครับดารานะครับ
หอบฝันข้ามโขงคำลาเพชรลำเพลินของเฮาเอาชัย่โยชัยโยน้ำกันนะชัยโย
นี เอ้
ชัยโยชัยโยนี่นะครับ
บักแตงโมสองเฟียง
ฉลอง
เป็นซิงเกิลแรกของค่ายเพลงเพชรลำเพลินเรคคอร์ดเลยลูก
แมนครับ แล้วก็เป็นนิมิตหมายอันดีเป็นเลิกงามย่ำดีเป็นมงคลที่ดีนะครับเป็นซิงเกิลแรกแล้วต่อไปเฮาก็สิได้นะครับคนต่อไปนักร้องศิลปินต่อไป
ครับ ครับ
หรือช่องทางหลายๆช่อง
ครับ
จากยอดวิว 10,000 ก็จะเป็น 100,000 1 ล้านคือกันเบิด
ครับผม
ฉะนั้นแล้วมื้อนี้ก็พ่อมาเรียนรอบเวทีฉลอง1 ล้านวิวหอบฝันข้ามโขงเรียนรอบเวที15 รอบ
เฮ้ เอาไปได้ออกไงจะใครล่ะ โอ้ออกไงจะใครล่ะ
นะครับขอบคุณพี่น้องก่อนอื่นขอบคุณพี่น้องที่นะครับเขามาชมเฮ็ดให้ยอดวิวขึ้นเป็นฮอดล้านวิวสุขุสุขคนนะครับพี่น้องที่แฟนครับนี่คือเฮาแสดงเจตนารมณ์ให้พี่น้องได้ฮู้นี่คือสมาชิก
ปาดยูทูบเบิดบ่เนี่ย ปาด
ลูกๆ
ยูเซอร์อะไรเป็น
โอ้
หรือในองค์กรยูทูบเบอร์ของ
ยูทูบเบอร์ไม่เอา
หมอลำเพชรลำเพลินของเฮามื้อนี้นะครับเป็นโอกาสดีเด้อซอยการสร้างงานลูกนี่คือเป็นจุดแรกนี่ลูกสาวหรือพี่ น้องๆพี่ๆคำล่านะครับเพชรลำเพลินนี่อีกจังน้อยได้เวลาไหมครับได้เวลาพอจะเรียนเลยดิ
เอาชิวซี่ตัวนี้ เอาเลยเอาเลย
เพราะว่าพร้อมมาแล้วประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วพร้อมผู้เดียวว่าหันอยู่ในห้องน้ำ <laughs> พร้อมแล้ว
นี่ว่าแม่กัน3 รอบลูกกัน3 รอบขอโทษ5 รอบ
อากาแล้วแต่อันนี้พอ15 รอบมื้อนี้ขอบคุณเจ้าหน้าที่จากสภ.
สบแพง
โกสัมพี
แพงแพง
สภ
สบแพงสบแพง
แพงสภแพงมื้อนี้ก็สิเรียนรักษาความปลอดภัยตลอด15
สบแพง
รอบ ก็สิเรียนน้ำก้น <laughs> เรื่อง15 รอบ
โอ้ยเอาจังสันบ่เดี๋ยวนี้
เอา รักษาความปลอดภัยห้าค่าขอยเป็นร่มมากกลางภายใน 2-3 รอบเจ้าก็สิได้เอาท่านตัวเนาะ
บัดข่อยเป็นร่มควันเจ้าให้จังไดบัดนี้
<laughs> ก็แล้วแต่ว่าเจ้าแล้ว <laughs> แล้วแต่เจ้า
เอาสิผมสิยืนเป่าดวงเวียนครบรอบนึงผมก็สิเป่าปีดนึง
ยก
ครบสองรอบก็สองปีดจังซี่นะ
ส่งสัญญาณติ
แม่นครับผมเอาสั้นดีกว่า
โอ้เอาจังสั้นบ่เอา
เอา
ก็แล้วแต่เจตนารมณ์ของท่านเจ้าหน้าที่สภ.แพง
โอเค ครับสบแพงครับพี่น้องครับ
เอาจังสิได้เวลาเท่าไรแล้วครับผู้ใดมีหน้า
นาฬิกา
นาฬิโมงติ
16
อีก11 นาทีโอ้คุยกันได้11 นาทีเดี๋ยวอองสิว่าไปนำว่าไปนำเพราะว่าหนึ่งเพื่อป้องกันกล้ามเนื้อฉีกขาด
เอา สอง
มันเยี่ยมยอดไปเลยนะจอร์จ
หนูว่ามันสิเมื่อยก่อนนะ
เด้บ่เมื่อยขันซ้ำนี่แต่ว่าขันวิ่งแบบเร็วๆมันจะเมื่อยขันซ้ำนี่พอไป
อะไรผู้ใดครับเนี่ยบอกอยู่ไหนครับผู้ใดครับเนี่ย
โอ้โหขยับเนี่ย
ผู้ใดครับบอกอยู่ไหนครับ
ผู้ใหญ่บ้านสายจวดครับ
โอ้ยพ่อแม่นหรอกครับสวัสดีครับพี่สนุกสิงห์มาศครับผม้
โอ ย ผู้ใหญ่บ้านสายจวด
ว่า จะแล้วเฮ็ดผ่าบันหัว
โอ้คือกันติ
คือ
โอ้ยพอดีไปยืมเพิ่นมา
ครับ โอ้สวัสดีครับผู้ใหญ่บ้านครับเอาโอ้ยพ่อแม่นตัวคนละคน
อันนี้เซียวอันนี้เซียว
โอ้เสียวบ่เนี่ยโอ
จาน้
เราจะได้ถ้วยว่าจะได้ถ้วย
ก็คือว่าแม่นเมื่อยก็ว่าเป็นหยังครับทีมเกียร์แล้วพร้อมแล้วนะ
บ้านทีมเกลือแร่ไหม
ก็ยังว่า
เถอะ
เตรียมเลยเด้อผู้ใดมีเบอร์โทรศัพท์ก็ต้องเตรียมไว้
ครับ
รีเฟอร์น้ำบอรีเฟอร์น้ำบอ
เอากันแล้วแต่สิว่า
อันนี้คือเกลือแร่เตรียมไว้ให้
ตัวออกมาผู้หลานเด้ออย่าดม
พอให้เจ้าหน้าที่จักโหลนึงเลยเนาะ
จาน
เออถ้วยได้ถ้วย
เตรียมยาดมไว้ผู้ละอันแล้วนะ
โอเค
ก็ต้องเอาไปใกล้ยากนะ
โอเคโอเคครับผมครับผม
หลังจากจบจากนี้แล้วก็วิ่งจักสี่รอบบ่รอบ15แต่ว่าเป้าหมายคือ15รอบ
โอเค
15รอบต้องให้มันได้เพราะว่าเขาเป็นนักกีฬาเก่า
จัดไป
เขาเป็นนักกีฬา
เขาจะมันเสียซื้อผู้ใหญ่บ้าน
เสียซื้อบ่ได้
บ่ได้บ่ได้
นักบอลเด้อนักบอลนักฟุตบอลบ้านแพงผู้เด้อนักฟุตบอลหมู่14ผู้เด้อ
โอ้
พี่น้องตอนนี้อยู่ในไร่เอ้าเท่าไหร่
นักฟุตบอลนี่เนี่ย
ใช่ล่ะช่องทาง
บาดมันนี่มันคือคืนครับแต่จะได้บ่น่ะ
จังซี่ให้แน่นี่จังซี่นะ
เต็มเดินเลยครับพี่น้องบ่น่ะ
จาก15รอบเป็น17 18รอบ
เอ้ายังก็เห็นยังก็เดี๋ยวเห็นยังกันก่อนว่าหันเห็นยังว่าหัน
เอากันจังว่าเอาใช่ล่ะมานี่มานี่
เห็นยังว่าเห็นยังว่าหัน
เห็นอยู่ว่าหันว่าได้ขอหันคันย่านคันพ่อสิเป็นลมเนี่ยหอมแก้มลูซี่วะนะ
โอ้คิวซี่คิวซี่
แต่ท่านได้หอมแก้มนะ เลยว่าสิไว้
คิวซี่
แต่ว่าคันมาตั้งนี่นะ กะสิเรียจาก15รอบกะสิบ่ได้ฮอด17 18รอบ
เอ้าหอมเลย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 
โอ้ ก็ธรรมดา
โอ้ยนี่คือว่ามนี่คือว่าม นี่คือว่ามครับพี่น้อง
ยังก็ว่า โตว่าที่ เอาพ่อผมก็เห็นว่าหิวจิกน้ำเลี้ยงน้ำผม
เฮ้ย
เก็บฟุตบอล
นักกีฬาบอลเก่าบอลใหม่เขาบ่ให้เตะเตะตรงเก่านะ
เตะซุ่มไว้บวม
บวมบวมเหรอ
เดี๋ยวพ่อมีมากัน
เอาว่ามว่ามว่าม เจ้าของเพลงว่าจะได้แลนบ่เจ้าของเพลงน่ะ แลนบ่เจ้าของเพลงอ่ะ
สามรอบ
สามรอบ
สามรอบพอทุนห้ารอบ
โอ้ พอทุนหารอบ
ว้าวนะ
ว้าวว้าวว้าวเอาว่าหันแม่กินตำหุงก็มามาอ๋อ
เออ
สามรอบนี่
เดี๋ยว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 แลนมัน
กินตำหุงก็มามา
มันเกี่ยวอะไรก็แลนบัด
โอ้ย
อย่ามันออก
มันจะมาจุกเลย
อย่ามันออก บักฮุงกับไปต้อนบักฮุงปลาม่ากับไปมาม่าเนาะ
เขาเที่ยงมาท่านกินเขาได้กินมามา
เอาโอเคพร้อมแล้วขณะนี้เวลา 18.30 น.ฮอดแล้วครับฮอดแล้วครับผมนาฬิกาผมไปไวกว่า เฮ้ยนาฬิกาผมไวกว่าโอ้ยบ่ทันฮอดตอนนี้โมเมนต์ของผมไปก่อน มันสิมืดบ่มันสิบ่มีแสง
นี่คือเขา
ว่าเอาสั่นบ่ ใส่เบิ่งดู โอ้ยโทรศัพท์เจ้าก่อกลับตัวนี้
ครับอีกรอบนึง
โอ้ยเนาะ เฮ้ยเนาะ เอาท่า5 นาทีสั่นเอา พร้อมหรือยังบาดนี้ได้เวลาแล้วพี่น้อง นักกีฬา พร้อมหรือยัง นักกีฬาเตรียมตัวพร้อมแล้วมากะโหลเอาออกว่าน่ะมากะโหลนั่น ฝากไว้ได้มากะโหลฝากไว้นั่นพระเอกนั่นเอาไว้หน่อย
กะสิเว้าไปน้ำแล้วน้ำ
พร้อมแล้วไป ไป ไปแม่เอาไปแม่โอ้ยโอ้ยมันบอก เดี๋ยว โอ้ยเนาะ
เอาอยู่ที่จุดเส้นชัยนะครับ
เอาอยู่ที่จุดเส้น
เฮ้ย
เอาไปไปแล่นแล่นมันไปจอบกินปลาคอนนี่ก็ดีแล่น เออ ไปไหนละฮอดไหนแล้ว เออเอาไปแล้วไปแล้ว
เริ่มแลนเริ่มวิ่งแล้วละกัน
ปัดโถ ใส่ทวนๆเลย15รอบบาทนี่เอา เออ เอารอบหนึ่ง เอาหนึ่งรอบไปแล้ว เออเอากลับมายังกันกลับมายัง หนึ่งรอบครับหนึ่งรอบผ่านไปครับหนึ่งรอบครับ เออ โอ้ หนึ่งรอบหนึ่งรอบหนึ่งรอบ เอาพระเยซูกลับมา15รอบพอดีหลายกว่าเจ้าอีก15รอบเลย
หมดสาสุก20
โอ้ย เอารอบที่สอง เอาสองรอบ
สองรอบที่สองครับ
สองสองครับสอง
ไปสองแล้วค่ะ
ครับเอาเร็ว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  รอบที่สองแล้วเด้อผู้นั้นไปก่อนแล้วรอบที่สองแล้วนั่น รอบที่สองแล้ว
แต่ว่ารอบสามจะสิ ไม่อยากกินกูเบิด ไม่อยากกินกูเบิดไปนี่ก็ได้
เอารอบที่สองอันนี้รอบที่สามมาเนี่ยสาม เดี๋ยว
รอบเดียว
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวคือจังสิไปจอบเอาปลาขวัญคนนี่ละเนี่ย โอ้ยเนาะ เออแล่นซ้ำโอ้ยเอาสั่นเอาโอเคโอเคทำวงหอด15รอบสิเป็นแนวไหนเอาครบรอบครบแล้วออกไปครบแล้วออกไปเออครบแล้วออกไปนะ ครบแล้วออกไปเอาทีมงานน้ำยาดมอยู่ใส่เอามาเด้อ เออใส่ละยาหอมยาดมยามอง มีดมยาระบาดเนี่ยสามรอบนึงด้วยเนี่ยขนาดสามรอบด้วยนี่ สี่บ่เออเอามา รอบที่สี่รอบที่สี่ ไปไปรอบที่สี่ไป
จะเป็นลมนะพี่น้องล่าสุด
เจ้าของเพลงครบไปดิครบไปดิ อีกรอบนึง แลกตามาเบิ่งแม่นะลูก แลกตามาเบิ่งแม่นะลูกแลกตา ผู้ใดบอกให้เราเรียนสิเด้ ผู้ใดบอกให้เราเรียนสิเด้ โอ้ยเนาะ เออเอาคำละพี่น้องมาดิ เอา รอบที่ห้ารอบที่ห้า เอาแพ้แล้วออกไปแพ้ออกไปเออแพ้ออกไป เออ เอาเหลือผู้เดียวครับเหลือผู้เดียว รอบที่หกรอบที่หก
น้ำเนี่ย
น้ำก็น้ำตัวน้ำจากน้ำได้ไหม เออ น้ำแม่น้ำอยู่ใส่บุญน้ำอยู่คู่บุญ เอาอีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึง อีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึงฮอดแล้วฮอดแล้ว โอเคครบแล้ว3รอบ
โอ้ขนาด
โอ้พี่เซียนพี่เซียนพี่
ขนาดแลนซ้ำตัวนี่
เออเอาเออเอา
เขาเอิ้นว่าแลนซ้ำแลนซ้ำเนี่ยซ้ำเนี่ย
เออ เออ
โหยังเหนื่อยเลยอ่ะ
เอา ไปจะได้ครับ3รอบครับ คือบ่
โอ้
คันบ่คือไปหาบ่คือไปหาขายเสือไป
อันนี้ ไม่ว่าสำหรับวัยเราก็จะประมาณนี้ถ้าจะไปวิ่งแบบ
โอเค
โอ้คำลาเนาะคำลานะกับวัยรุ่นเนาะ
มาแล้วพี่น้องมาแล้ว
วิ่งแบบวัยรุ่นไม่ได้
โอ้ขนาดยางซ้ำได้นี่
ครับ
ที่สองนี่ได้หาย
มันบ่คือ
อันนี้เขาบอกว่าเวลาวิ่งมาใกล้แล้วเขาบอกว่า
เออ
ขาอ่อนแล้วขาอ่อนแล้ว
ขาวันแล้วอาจารย์ว่าเอากินน้ำแล้วบัดนี้เอารอบที่6ที่7รอบที่7รอบที่7
เจ็ดแล้วพี่น้องเจ็ดแล้วเจ็ดแล้วเจ็ดแล้ว
โอ้
เออบ่คืออะไรล่ะเฮาเนาะไปหาขายเสือบ่ปาดหรอก
ยังว่า
<laughs> ยังจักโตละเสือนี่
ย่างหลายตัวอยู่ด้วย
โอเคโอเค
ใหญ่มาแล้วดี
เอายังล่ะ เอามาพี่เด้อ เอาไปผู้เฒ่าได้ผู้เฒ่าแล่นเมื่อยอยู่เนี่ย
เดี๋ยวผู้เดียว
รอบที่7รอบเหมือนกัน
แม่นเราที่เจ็ด แปดแปดตอนนี้
นี่กำลังสิมาฮอดนี่คือ8นี่ตอนนี้
ตำรวจจะลงรอบแล้ว
อันนี้รอบที่8 8ได้ป่ะนี่
อันนี้8ป่ะเนี่ย
ครับ
ว้าว โอ้คือเก่งแถบปาดปาด
เอา8เออไปรวดเจ้า พระเยซูเอา9แล้วเอา15เนาะเรายันเราต้องว่าให้ลื่นพระเยซูไว้ก่อนแล้ววะแน่นอนขนาดว่า
แม่ตัวผู้บริหารต้องลื่นตัวไอ้ เอาต้องลื่นจ้ะ
แปดแล้วบอก
8แล้ว8แล้ว เอารอบที่9รอบที่9รอบที่9ไป นักกีฬาเก่า นี่นักกีฬาเก่าเก่าเนี่ย <laughs> 3รอบเฮ็ดหยังก่อแอโรบิกบ่เลยนะก่อ
ย่างซ้ำ
บ่ยังซ้ำ
เพิ่นว่า แลนซ้ำไม่แลนซ้ำแบบว่า
โอ้
เดินจ็อกกิ้ง
เหมือนพวกเขาจะออกกำลังกายเห็นบ่เขาจะ
เออไปตามไว้ไปตามไว้เฮาวันวัยรุ่น
ว้า
เออ
แลนที่คำลาเนี่ย
เรียบร้อยเลย
ที่วันยังแล้วสิออก
จักตำบักหุ่งเลยบักทั่ว
แม่
ยังแล้ว
เป็น
แม่ไปแลนหันได้ลูกเมื่อยเฉย
เอารอบที่10รอบที่10
เอิดบ่ไหว โอ้ดมยาแล้วดม
เอาดมยาแล้วว่าจะดมยาแล้ว
เอิดดมยาแล้ว
รอบที่10รอบที่10
ดมยาแล้วพี่น้อง
อ้าว 10 10
ที่10แล้วเราที่10แล้ว
เอามา11 11 11 11 11ไป11ไป11 11โอ้มืดพอดีเห็นบอกว่าแล้วเรียนแต่เว้นยังว่าบ่เสียข่อยนะค่ำน่ะเห็นบ่เนี่ย
บ่เสียตำรวจเนาะ
ว้ายเสียได้ไหมเห็นว่าก็ดี
เห็นว่าเป็นตำรวจนั่น
ตำรวจที่เฝ้าไปภารกิจทั้งดาว
ว้ายก็ยังว่าสิไปหาอันหนึ่งเข้าให้เมียยังว่า
ไอ้ป้าไอ้เลี้ยนนี่ว่าไม่หยังนี่ติ
ไอ้จูมาเขา
ต้องพ่อไปกินเขาเมียกิน
สพเพลงครับ
สปแพงครับแพงครับแพง
เดี๋ยวยันหนาตำรวจเป็นแต่ยิ่งเป็นแต่ยิ่งตำรวจแท้
แต่มาประจำการอยู่ สภ.เพชรลำเพลิน
ครับ อยู่
สภ.เพชรลำเพลิน เอา อย่าเบิ่งตำรวจ
เอา พุ่น เอา บางคนแล่นนะพุ่น โอ้ย บางคนแล่นพุ่นน่ะ
โอ้ รอบ 12 แล้ว 12 แล้ว อีก 3 รอบ อีก 3 รอบ
เอา 12
รอบที่ 12 เริ่มหน้าจะเหลือง
12 ผ่านไป
เมื่อกี้เพิ่งหันพยาบาลยกนิ้วสองนิ้วขึ้นมา
12 แล้ว
สิแถมอีกสองรอบ
เดี๋ยว บ่ได้ยิน บ่ได้ยิน
เดี๋ยว
เดี๋ยว บ่ได้ยิน บ่ได้ยินว่างั้น ยังก่อ ยังก่อ
รอบละพันบ่ได้
เก่งแท้ บ่แลงใส่รางวัลดอก
โอ้ย ดอก
จักดอก จักดอก บ่แลงจักดอก
โอเค โอเค จักดอก จักดอก
จักได้ก็บ่ได้จักดอก หงายท้องปัง
โอ้ยเนาะ
หารอบก็ยัง
เอ้ย ใครหน้าใครตากันแท้เสี่ยวแหม เอา 13 13 13 พี่น้อง 13
13 แล้ว 13 แล้ว
อีกสองรอบ อีกสองรอบ เอามาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว รอบเท่าไหร่ รอบเท่าไหร่เนี่ย
14 แล้ว
14 โอเค 14 ไป อีกรอบเดียว อีกรอบเดียว
ถ้า 5,000 แตกพี่น้องแจกจักรอบ
เอารอบสุดท้าย รอบสุดท้าย รอบสุดท้าย อีกรอบหนึ่ง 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 ครบบ่นี่ ครบบ่นี่
ที่สิ้นสุดครับพี่น้องครับ ตามคำมั่นและสัญญาเรียบร้อยครับผม จัดไปแล้ว 15 รอบ
พ่อใหญ่สูงมาสอบถามเจ้า ผู้เจ้าแล่นมาก่อน เจ้ามาถามมึงดู
ครบ 15 รอบ เดี๋ยว 2,000 คนขึ้น
ถามความรู้สึก ถามความรู้สึกหน่อย
ถามความรู้สึกไง
เดี๋ยว อย่าก้มเลย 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 หัวเสียบเลย
ยาดม ยาดม ยาดม
ยัง ให้ถามมา วันที่ 2 นี่ครับพี่น้อง ให้กำลังใจ
5,000 ใบ
5,000 ใบนี่ 50 รอบบ่
โอ้ย
ตามสัญญา
50 รอบ
มันมีแนวให้แล้ว
เออ มันมีแนวให้แล้ว
มันมีแนวให้ ถ้าพี่น้องครบ 50 500 5,000 ใบ
5,000 ใบ
5,000 แตก
มอบ 1 บาทให้กับครูดอนคุณนายที่สอง
โอ้ เปลี่ยนแล้วแม่นบ่ เปลี่ยนแล้ว
ทอง 1 บาท
เปลี่ยนแล้วแม่นบ่
หนูเข้าใจผิดที่สั่น
ทอง 1 บาท
เปลี่ยนแล้วแม่นบ่เนี่ย เปลี่ยน
บ่ได้เปลี่ยนได้บ่ตั้งทีแรกแล้ว
บ่ ว่าสิแล่นมานี่ แล่นมานี่
แล่น 50 รอบบ่ ก็คงสิแบ่งกันกับช่างสุข
เอ้ย เอา โอเค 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 จับมือ จับมือ จับมือ
ถ้าสมมติว่า 50 เอ้ย 5,000 5,000 แตก ผู้ใหญ่บ้านกับช่างสุขคนละ 25 รอบ
โอเค โอเค
ใช่ก่อนกัน
โอเค
เอ้ย จวด จวด พี่น้อง จวด จวด
จัดไป
ช่างสุข ช่างสุขสายจวด
แสดงว่าก็สั่นช่างสุขก็ต้องได้ 2 บาทครับ
อ้าว โอเค พี่น้องครับ คลิปนี้เอาส่ำนี้ละครับพี่น้อง ม่วนซื่นยามมื้อแลงครับ บ๊ายบาย จวด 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 จวด